สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะกรรมการและคณะผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทวีรชาติปาลกวงศ์ ณ อยุธยา กรรมการที่ปรึกษาโครงการประกวดเพลงพื้นบ้านภาคกลาง มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการจัดงานประกวด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัญมหาธุมรัตน์ประธานกรรมการแผนกแพทยศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและศาสตราจารย์นายแพทย์วีรพันธ์โขวิทูลกิจกรรมการและเลขานุการแผนกแพทยศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกแพทยศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลละกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อดังนี้ นายแพทย์ทิศนะประสาทเสรีผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาระดับแพทย์ประจำบ้านต่อยอดด้านรังสีรักษาและมะเร็งวิทยาระดับสูงและปริญญาเอกด้านภูมิคุ้มกันวิทยาณศูนย์มะเร็ง เอ็ม ดี แอนเดอร์สันแห่งมหาวิทยาลัยเท็กซัสสหรัฐอเมริกา นายแพทย์รณพิชัยโชคสุวัฒนสกุลผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับแพทย์ประจำบ้านต่อยอดด้านสรีรวิทยาไฟฟ้าหัวใจณมหาวิทยาลัยมิชิแกนสหรัฐอเมริกาและปริญญาโทด้านสาธารณสุขณมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา แพทย์หญิงภาทิตาสิทธิเจริญชัย ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำเร็จการศึกษาด้านคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจระดับสูง ณ มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย และด้านรังสีวิทยาหัวใจ ณ มหาวิทยาลัยไอคานเมาท์ไซนาย สหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา และแพทย์หญิงกุลยา ตักกะวาทการ ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำเร็จการศึกษาสาขาโรคไต ในระดับนักวิจัยหลังปริญญาเอก ณ มหาวิทยาลัยไอคานเมาท์ไซนาย สหรัฐอเมริกา และการนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้เพื่อพัฒนาการดูแลผู้ป่วยโรคไต เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์ อัศววิรุณหการ ประธานกรรมการแผนกอักษรศาสตร์ มูลนิธิอนันทมหิดล และรองศาสตราจารย์ผ่องศรีจันห้าว กรรมการนำผู้ได้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอนันทมหิดล แผนกอักษรศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา และกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อดังนี้ นางสาวชารีห้ามรัตนาพร ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชา มนุษยวิทยา ณ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์ สหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายธนพงษ์เมืองศิลปศาสตร์ ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญามหาบัณฑิต สาขาภาษาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยเอดินบะระ สหราชอาณาจักร เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวกกนกกิจบานจ่าย นักวิชาการนโยบายและแผนเชี่ยวชาญพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านในงานกาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทอัครพลทองสุด รองผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายสุพันธ์มงคลสุธีกรรมการบริหารบริษัทสยามเพรสจำกัดและนายมารชัยกองบุญมาประธานกลุ่มบริษัทจันวานิชจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดฝึกทักษะการแก้ไขปัญหาด้านภาษาไทยสำหรับนักเรียนด้วยเทคนิค Scaffolding เพื่อสนับสนุนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์อรุพีพัฒนพงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย และนายพิทักษ์จันยพงศ์กรรมการกำกับกิจการพลังงานพร้อมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย